สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
กลายเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจหลังที่ต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี จินจรินธรรมวัฒนะ และเป๊กสัญชัยเองตระกูล ต่างพร้อมใจกันโพสต์ไอจีด้วยพื้นสีดำกลางดึกที่ผ่านมา ทั้งนี้หลายคนต่างก็คิดกันไปต่างๆนานา โดยพยายามหาความเชื่อมโยงกับทั้ง3คน ก่อนเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับข่าวอาการป่วยของเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหม นักการเมืองดัง เพราะทั้งหมดเป็นคนชอบแข่งรถด้วยกัน นอกจากนี้ยังเป็นที่น่าสังเกตว่าทางด้านของ IG ตู่นันทิดาภรรยาของนักการเมืองชื่อดัง กับผู้เป็นลูกสาวอย่างเพลงชนธิดา ต่างก็มีการตั้งค่า Instagram เป็นส่วนตัวด้วย ขณะที่รายงานข่าวล่าสุดมีความคืบหน้ากรณีนายชนสวัสดิ์อัศวเหม อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบุรีรัมย์อย่างเร่งด่วนนั้น ทางด้านนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้บินด่วนมาจากกรุงเทพและได้เดินทางเข้าเยี่ยมนายชนสวัสดิ์ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์แต่ไม่อนุญาตให้สื่อบันทึกภาพขณะเยี่ยม โดยนายอนุทินได้อยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์จนถึงเวลาเที่ยงคืนครึ่งก่อนจะเดินทางกลับ ทั้งนี้มีรายงานว่านางสาวนันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการภรรยาของนายชนสวัสดิ์ก็ได้เดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจสามีอย่างใกล้ชิด ขณะที่นายแพทย์ภูวดลกิติวัฒนสารผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุรีรัมย์ให้ข้อมูลว่าคนไข้ได้ถูกส่งตัวเข้ามารักษาด้วยอาการหมดสติคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการฮีทสโตรกเนื่องจากภาวะอากาศร้อนจัดขณะนี้อยู่ระหว่างการหาสาเหตุและอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดตอนนี้รู้สึกตัวบ้างไม่รู้สึกตัวบ้างซึ่งแพทย์ทำการรักษาอย่างเต็มที่ ส่วนอาการของนายชนสวัสล่าสุดยังทรงตัวโดยแพทย์ได้ทำการรักษาตามอาการทางนี้ทราบว่าได้มีหมอเชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจจากกรุงเทพเดินทางมาร่วมตรวจและประเมินอาการของนายชนสวัสดิ์ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ด้วยแต่ยังไม่มีการเคลื่อนย้ายไปรักษาที่กรุงเทพตามที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ส่วนอาการป่วยคาดว่าทางโรงพยาบาลอาจจะมีการแถลงข่าวให้ทราบอีกครั้ง จากกรณีรายงานข่าวว่าช่วงค่ำที่ผ่านมานายชนสวัสดิ์อัศวเหมหรือเอนักธุรกิจนักการเมืองชาวไทยถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลบุรีรัมย์โดยคาดการณ์ว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากอาการฮีทสโตรก ล่าสุดเช้าวันนี้มีรายงานว่านายชนสวัสดิ์ อัศวเหมได้เสียชีวิตเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเวลา 01:00 นที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ 9 นาฬิกาจะนำร่างมาที่จังหวัดสมุทรปราการ สำหรับชนสวัสดิ์ อัศวเหมเป็นนักธุรกิจและนักการเมืองชาวไทยเคยได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคเพื่อแผ่นดินในชุดของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกและเป็นบุตรชายของนายวัฒนา อัศวเหมอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวง ชนสวัสดิ์เป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ด้านธุรกิจการเกษตรและด้านน้ำมันเชื้อเพลิงเคยดำรงตำแหน่งประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการและเขาเคยลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการต่อมาถูกสั่งปลดตามคำสั่งหัวหน้าคสช.เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2558 ชนสวัสดิ์สมรสครั้งแรกกับนันทิดาแก้วบัวสายนักร้องชาวไทยแต่เขาก็ยังมีความสัมพันธ์กับนักแสดงหญิงหลายคน ต่อมาเมื่ออยากขาดกับนันทิดาแล้วได้สมรสอีกครั้งกับเจนนี่เทียนโพสุวรรณ ด้านในวันอยู่บำรุงได้โพสต์ถึงอาการฮีทสโตรกผ่านทาง Facebook ส่วนตัวระบุว่าสัญญาณเตือนที่สำคัญของโรคฮีทสโตรกคือไม่มีเหงื่อออกแม้จะอากาศร้อนหน้าแดงตัวร้อนจัดขึ้นเรื่อยๆรู้สึกกระหายน้ำมากวิงเวียนปวดหัวคลื่นไส้หายใจเร็วอาเจียนเกร็งกล้ามเนื้อชักมึนงงสับสนรูม่านตาขยายความรู้สึกตัวลดน้อยลงอาจหมดสติหัวใจเต้นเร็วแต่แผ่วเบาถ้าไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องและทันเวลาอาจทำให้หัวใจหยุดเต้นและถึงแก่ชีวิตได้